นี่ค่ะพาชมต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ก็ มาถึงตรงนี้แล้วค่ะคุณสามีก็ กำลังเน้นตรงนี้ให้แข็งแรง ไหนดูคุณสามีหน่อยสิ โอ้ แข็งแรงมากไม่สนใจแล้วร้อน นี่ค่ะก็ ประมาณนี้ค่ะนี่มาแล้ว แทรกเตอร์มาแล้ว นี่ค่ะ นี่ กำลังเกลี่ยให้สวยงาม นี่ค่ะถนนเราก็กว้าง นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เสร็จ แล้วค่อยให้ชม อีกรอบนะคะ โอเคค่ะ ตุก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  <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้ชมต่อเนื่องค่ะ ค่ะวันนี้วันที่4เดือน มีนาคม2564นะคะ คุณสามีฝรั่งก็ตัดหญ้าเช่นเคยค่ะ มนามูบองชู สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
ทำอะไรอยู่คะ
ผมตัดหญ้าครับ
อ๋อตัดหญ้าทำความสะอาดสวน แล้วตอนนี้เราทำอะไรคะ
โอ้ตายแต่เพนเนาะ
โชว์สิ โชว์สิคะนี่ ทำ darling show what we do นี่ค่ะเราก็ บล็อก ร่องน้ำของเรานี่ค่ะวันนี้วันสุดท้ายเสร็จแล้วค่ะตรงนี้ นี่ค่ะ เยอะมากเลยเป็นถนนกว้างสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นถนนผืนใหญ่ทีเดียวไปเลยค่ะ นี่ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ10 ล้อมาแล้วค่ะ นี่ค่ะวันนี้เราก็ ทำเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยว ให้แมคโครมาทำช่วงข้างหลัง ทำกั้นทำขั้นสระน้ำให้มันกว้างขึ้น แต่เอาตรงนี้ให้เสร็จก่อนค่ะนี่ค่ะรถมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ รถตักก็กำลัง รถตักหรือรถเกรดรถเกรดค่ะ นี่ค่ะรถเกรดกำลังถอยมาแล้วกำลังขับมาแล้วค่ะ เกรดมาแล้วค่ะนี่ค่ะ รถ10 ล้อก็มาแล้วค่ะ รถ10 ล้อจะเทตรงนี้แล้วค่ะ มุมสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะโอเค เทแล้วค่ะนี่ค่ะตรงนี้เราก็จะปิด นี่ค่ะ เราจะได้ถนนสวยแล้วบ้านเราก็กว้างขึ้นค่ะ ถนนเราก็กว้างค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะว้าว สุดยอดเลย ดีโอเคค่ะ เสียงดังดีจัง โอเคค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วให้ชมต่อเนื่องนะคะ Mon amour bye bye Hello bye enjoy ค่ะโอเค ค่ะวันนี้วันที่4เดือน มีนาคม2564นะคะ คุณสามีฝรั่งก็ตัดหญ้าเช่นเคยค่ะ Mon amour bonjour สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
ทำอะไรอยู่คะ
ผมตัดหญ้าครับ
อ๋อตัดหญ้าทำความสะอาดสวน แล้วตอนนี้เราทำอะไรคะ
โอ้ตายแต่เพนเนาะ
โชว์สิ โชว์สิคะนี่ Come darling show what we do นี่ค่ะเราก็ บล็อก ร่องน้ำของเรานี่ค่ะวันนี้วันสุดท้ายเสร็จแล้วค่ะตรงนี้ นี่ค่ะ เยอะมากเลยเป็นถนนกว้างสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นถนนผืนใหญ่ทีเดียวไปเลยค่ะ นี่ค่ะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ10 ล้อมาแล้วค่ะ นี่ค่ะวันนี้เราก็ ทำเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยว ให้แมคโครมาทำช่วงข้างหลัง ทำกั้นทำขั้นสระน้ำให้มันกว้างขึ้น แต่เอาตรงนี้ให้เสร็จก่อนค่ะนี่ค่ะรถมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ รถตักก็กำลัง รถตักหรือรถเกรดรถเกรดค่ะ นี่ค่ะรถเกรดกำลังถอยมาแล้วกำลังขับมาแล้วค่ะ เกรดมาแล้วค่ะนี่ค่ะ รถ10 ล้อก็มาแล้วค่ะ รถ10 ล้อจะเทตรงนี้แล้วค่ะ มุมสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะโอเค เทแล้วค่ะนี่ค่ะตรงนี้เราก็จะปิด นี่ค่ะ เราจะได้ถนนสวยแล้วบ้านเราก็กว้างขึ้นค่ะ ถนนเราก็กว้างค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ว้าว สุดยอดเลย ดี โอเคค่ะ เสียงดังดีจัง โอเคค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วให้ชมต่อเนื่องนะคะ Mon amour bye bye Hello Bye enjoy ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 เดือน มีนาคม 2564 ค่ะ Mon amour bonjour mon amour น้ำมาอีกแล้ว <laughs> รดน้ำผักค่ะ นี่ค่ะ pumpkin ค่ะ เขาให้น้ำ pumpkin ของเขา นี่ค่ะ แล้ววันนี้ก็กิจวัตรประจำวัน สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้วันที่ 3 เดือน มีนาคม 2564 นะคะ นี่ค่ะ ให้รถ 10 ล้อ เอาดินมาถม ตรงช่วงนี้ให้เราค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราจะถมแล้วค่ะ เพราะว่าทำร่องแล้วถนนมันแคบ เราก็เลยจะทำให้ถนนเรากว้างค่ะ นี่แค่วันนี้เลย ให้รถมา ลงเป็นคันแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ ดินของน้องชายค่ะ น้องแอมค่ะ นี่ค่ะ โอเค นี่มาอีกคันหนึ่งแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรียบร้อยยังไง เดี๋ยวให้ชมต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านสวนทรงรักค่ะ หนึ่งสนายค่ะ ใช่ไหม <laughs> น้องอ๋อง น้องแอม แล้วก็บอง พี่อะไรนะ พี่พันธุ์นี่ค่ะ โอ้โห นี่แหละสุดยอดค่ะ ดูตัวสิ ยังมายังบึก ว้าว นี่ค่ะ
บ้าน
บ้านสวนทรงรัก ใช่แล้ว อุดมสมบูรณ์ค่ะ ปลาอย่างมากมายใหญ่โตมาหึมาดูสิ หว่านหนึ่งทีได้ขนาดนี้สุดยอด นี่แหละ อยากได้แบบนี้แหละ ถูกต้มแล้วเอ้ยไม่ใช่ถูกต้อง
ถูกต้มด้วยแหละ
เออต้มด้วยต้มยำค่ะ โอเคค่ะ คุณโมนามูมาดูเร็ว ว้าว โอเคค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวเอาปลาทับทิมใส่บ่อคืน ห้ามสลบนะทับทิมจ๋า โอเค มาโอ้โหตัวอย่างบักใหญ่นี่แหละ โอเค เทมาถึงตรงนี้แล้วค่ะนี่ค่ะ ว้าวนี่ค่ะเกือบจะเต็มแล้วค่ะ นี่ค่ะ เกือบเต็มแล้วค่ะ นี่อ๋องก็ รอเกรดดินนี่ค่ะ เกือบจะเต็มแล้วค่ะ อ๋อนี่ค่ะหลุม ปกติเราก็จะ เป็นร่องน้ำตรงนี้ค่ะตรงนี้เราต้องปิดแล้วค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะ ปิดไปถึงนู่นแล้ว เดี๋ยวพาชม ตั้งแต่หน้าบ้าน <laughs> ล้างรถยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ยมาถ่ายวิดีโอก่อนเดี๋ยวมันมืด นี่ค่ะอ๋องก็ เกลี่ยที่ ตรงนี้ค่ะ เป็นทาง เข้าบ้านเรานะคะ แต่ทีเนี้ยมัน ทางมันแคบ เราก็เลยมีไอเดียว่าเรา ปิด ร่องน้ำดีกว่าเราไม่ต้องมีร่องน้ำเนี่ยค่ะ โอเคค่ะก็ ถม ให้เป็นผืน ถนน เส้นเดียวไปเลยเป็นถนนใหญ่ไปเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นทางเข้าแบบใหญ่ไปเลยจะได้ไม่ต้องมี ร่องน้ำเนี่ยค่ะก็เป็นทางกว้าง เยอะค่ะประมาณ8 เมตรได้มั้งเนี่ยค่ะ ส่วนตรงนี้ความคิดของเราก็นี่ค่ะเราจะปลูกอินทผลัมค่ะขอบนี้เลย ขอบตรงนี้ค่ะเราจะปลูกอินทผลัมนะคะเอาไว้รับประทานส่วนตรงนี้ก็ เป็นทุ่งนาของเราเหมือนเดิมค่ะแปลง ข้าวของเราค่ะ1แปลงเหมือนเดิมค่ะ แต่ตรงนี้เราก็ได้ถนนกว้างขึ้น แล้วก็จะปลูกอินทผลัมตรงนี้ค่ะ โอเคเดี๋ยวรอดูผลงานนะคะว่า ปลูกอินทผลัมแล้วจะ งามแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ให้ชมช่วงเรา ถมที่ก่อนค่ะนี่ค่ะ เกือบจะเต็มแล้วค่ะอีกประมาณ 2-3 คันรถก็เต็มค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักก็มีกิจวัตรประจำวันหลากหลาย โอเคค่ะขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามชมนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ชาวสวนมือใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ